สวัสดีครับ เราจะมาดูเครื่องปั่นไฟอินเวอร์เตอร์นะครับ 2 กิโลวัตต์นะครับ ตัวนี้รุ่น H2250IS นะครับ ในกรณีที่เครื่อง ดับไม่ได้นะครับ เรากดหมุนไปด้าน off เครื่องไม่ดับ ปัญหาน่าจะเกิดจาก สายกาวหลุดนะครับ ที่อยู่ข้างในครับผมเนี่ยเป็นแจ็คตัวนี้ต่อเข้ากับสวิตช์นะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นก็แกะออกมาดูว่าแจ็คหลุดจริงไหม นะครับผม ถ้าเราดับไปฝั่ง off ไม่ติดไม่ดับนะครับ น่าจะเกิดจากสายกาวหลุดนะครับ เพื่อ ทำให้สายไฟไม่ลงกาวแล้วเครื่องไม่ดับนะครับผม ครับผม วิธีแนะนำก็ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับสำหรับเครื่องปั่นไฟอินเวอร์เตอร์ รุ่น H2250IS นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ